สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาดู extension ที่เราสามารถใช้แทน Live Server ได้นะครับก็ผมมักจะเห็นหลายคนเนี่ยมีปัญหากับ Live Server นะครับว่าติดตั้งแล้วใช้งานไม่ได้นะครับจริงๆก็มีวิธีแก้อยู่นะครับแต่ใครขี้เกียจหาวิธีแก้นะครับก็แนะนำว่าสามารถใช้ตัวอื่นก็ได้นะที่ไม่ใช่ Live Server นะครับวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำว่ามี extension ตัวไหนบ้างนะครับที่เราสามารถใช้แทน Live Server ได้นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับ ทีนี้เนี่ยมาพูดถึง Live Server ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะเผื่อมีหลายคนไม่รู้จักนะครับ Live Server เนี่ยก็คือมันจะเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นส่วนเสริมใน วี เอส Code นะครับที่เราสามารถใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง refresh หน้าเว็บตลอดนะครับเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงโค้ดนะอ่ะวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็ดาวน์โหลดมาปุ๊บติดตั้งเสร็จคลิกขวานะครับแล้วทุกคนหาคำนี้ครับ Open with Live Server อ่ะกดคลิกไปนะฮะเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะเปิดขึ้นมาเวลาที่ผมอ่ะมีการแก้ไขโค้ดอย่างเช่นนะ hello world กด save ไปแล้วกลับมาดูเห็นไหมนะครับผมไม่ต้องกด refresh อะไรเลยก็คือตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่ตรวจสอบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในไฟล์นี้หรือเปล่าถ้ามีมันก็จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับเนี่ยถ้าเกิดผมใส่ ซี เอส เอส นะฮะอ่ะอย่างเช่น color เป็นสีแดงเนี่ยเห็นปะนะครับมันก็จะอัปเดตอัตโนมัติเลยนะครับแต่ทีนี้ก็จะมีหลายคนนะครับมีปัญหากับ Live Server นะอย่างเช่นแบบกดเปิดขึ้นมาไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันมีวิธีแก้นะครับแต่มันอาจจะยุ่งยากสำหรับมือใหม่บางคนนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะนั่นก็คือการใช้เป็นตัวอื่นนะครับอ่ะทีเนี้ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับก็มาดูกันจริงๆถ้าเราพิมพ์ Live Server มาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเลยมันจะมีหลายตัวมากนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้แล้วกันอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ชื่อว่า Live Server Preview นะครับ Preview your เอช ที เอ็ม แอล file with localhost server live reloading enabled นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาดูวิธีการใช้งานกันว่าใช้ยังไง เขาบอกว่าให้กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็พิมพ์คำว่า show live server preview นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะต้องกด command P นะครับอ่าทีนี้มันจะขึ้นตรงนี้มาให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์เครื่องหมายมากกว่านะ มันจะเป็นการอ่าใช้ command นะครับใน วี เอส Code นะ แล้วก็พิมพ์คำนี้เลย show live server preview อ่านะครับ กด enter ไปอ่าซึ่งไอตัวเนี้ยลักษณะมันจะเปิดขึ้นมาใน วี เอส Code แบบนี้นะนะครับ ลองมาแก้ไขอะไรดูนะครับ อย่างเช่น เอช วัน ผมเขียนว่า hello World กด save ไป อ่ะ ก็จะขึ้นมานะ แต่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสำหรับคนที่ใช้อ่าหน้าจอเล็กนะนะครับ ถ้าหน้าจอใหญ่น่าจะได้อยู่แบบยาวๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้คือจะเป็น Live Server Preview นะ ก็คือเปิด Preview ใน วี เอส Code เลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อไป อ่ะ ก็จะเป็น Live Server ไฟว์ Server นะครับ เขาบอกว่าเป็น a better live server with instant updates, highlights and P H P support ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้คิดว่าลักษณะการใช้งานน่าจะคล้ายๆกับเจ้า Live Server ตัวนี้นะครับ ก็ลองมาติดตั้งกันดู มาดูวิธีการใช้งานเขาบอกว่ามันจะมี สี่ วิธีในการใช้ Live Server นะ วิธีที่หนึ่งคือ go live นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม Open five server อ๋อ โอเค นะครับ วิธีสอง right click โอเค open with five server อ่ะ ตามนี้นะ ก็ใช้ไม่ยากนะครับ กลับมาที่ index dot H T M L ทุกคนสังเกตด้านล่างตรงนี้มันจะมี เห็นไหม go live ตรงเนี้ยมันจะเป็นของตัว five server นะ อย่าจำสลับกันนะ อันนี้ live server อันนี้จะเป็น live server five server นะครับ เออ <laughs> นะครับ ชื่อคล้ายๆกัน อ่ะ ก็เราสามารถกดตรงนี้ได้หรือคลิกขวานะครับ เลือกตรงนี้ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ open with five server ลองกดคลิกดู อ่า ก็จะเปิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ก็ลองมาแก้ไขดู อย่างเช่นผมพิมพ์แท็ก p สิบ คำ อ่ะ กดเซฟไป อ่า เห็นปะเออ ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ นะครับ ดีเลย นี่มีอันนี้บอกด้วยนะ เวลาเราแก้ไขอะไรเงี้ยว่ามันรันอยู่ที่ localhost port ตัวนี้นะครับ อะไรเงี้ย เวลาผมมีการกด save เนี่ย ก็จะมี อ่า เป็น log ขึ้นมาด้วยนะครับ file server change detected อะไรแบบเนี้ย เออ ตัวนี้ก็โอเคนะ นะครับ อ่ะ นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนตัวต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น Live Share อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องมือที่เขาไว้ใช้ในการทำงานร่วมกันนะของ Microsoft นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนอะถ้าเกิดทำงานกับเพื่อนหรือทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น host a local server in your workspace for you to preview your web pages on นะครับ อันนี้ลักษณะน่าจะคล้ายๆกับตัว Live Server Preview เพราะว่ามันมันเปิดขึ้นมาในนี้ใช่ปะเออ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะหลักๆ ก็ผมว่าตัวเนี้ยใช้งานได้ดีเลยนะครับ ใครมีปัญหากับตัว Live Server ก็สามารถใช้เป็นตัว Live Server ไฟว์ Server ได้นะครับผม โอเคนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยมาแนะนำเพิ่มเติมเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบมีพื้นฐานมาบ้างและอยากจะรู้ว่าเออมันมีเครื่องมือตัวไหนบ้างที่แบบเราสามารถใช้พัฒนาเว็บไซต์ได้ใช่ไหมนะครับ ก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลย ก็มันจะชื่อว่า Vite.js นะครับ อ่ะ จะเป็นตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนจะใช้ตัวเนี้ย ทุกคนจะต้องมี Node.js นะฮะ ติดตั้งลงบนเครื่องก่อนก็ไปดาวน์โหลด Node.js มาติดตั้งไปนะครับ ทีนี้หลังจากติดตั้งเสร็จก็ทุกคนสามารถติดตั้งเจ้า Vite.js ได้นะ อ่ะ มาดูกันว่าทำยังไง อันดับแรกเลยทุกคนต้องเปิด Terminal ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ Terminal ก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะ ซี ดี ไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับ npm create vite at latest อ่า ตามนี้นะ นะครับ กด enter ไป อ่าแล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของทุกคนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น vite dash project แล้วกัน enter ไป และตรงนี้ครับเราก็สามารถเลือกเป็น framework ได้ อย่างเช่นเราจะพัฒนาเป็นเว็บไซต์อ่า HTML CSS JavaScript ปกติใช่ไหม เราก็เลือกเป็น vanilla ตัวนี้นะ ด้านบนนะครับ อ่าก็คือใช้ลูกศร arrow key อ่ะเลือกได้เลย เลือกตัวบนสุดกด enter นะครับ จากนั้นก็ select a variant นะครับ ถ้าเราใช้เป็น JavaScript ปกติก็เลือกเป็นตัวแรกเลย enter ไป อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยทุกคนจะต้อง cd เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้ก็คือ vite project จากนั้นก็ใช้คำสั่ง npm install นะครับ อ่ะ npm i ก็ได้หรือว่า install ก็ได้ ใช้ i ก็ได้ครับ สั้นๆดี อ่ะ รอมันติดตั้งพวก dependency ที่จำเป็นนะครับ โอเค ก็ทำตามขั้นตอนนี้ไปนะ อ่ะ รอสักครู่ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาด้วย V S Code นะ อ่า หลังจากเราเปิดมาเนี่ย มันก็จะมีตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เปิด terminal ใน V S Code ขึ้นมา แล้วก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับในการ run ก็คือ npm run dev นะครับ npm run dev อ่า นะครับ นี่มันก็จะ run อยู่ที่ localhost port ห้าหนึ่งเจ็ดสาม นะ ก็ลองกดคลิกมาดู อ่า เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะพัฒนาเราก็แค่มาที่ตัว index dot html นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นปะอ่า เดี๋ยวที่ JavaScript เขาจะมีตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกให้ดู อ่า ลบทิ้งไป index ก็ลบทิ้งไปก็ได้นะครับ เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอช วัน แล้วก็ hello world กด save ไป เห็นปะมันก็จะ refresh ให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะ เนี่ย อ่า ลองมา อ่า สร้างโฟลเดอร์ ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ อ่า main dot css ลองลิงก์เข้ามาดูนะครับ ก็ลิงก์ อ่า ไปที่ public ซี เอส เอส แล้วก็ main dot css นะฮะ ผมจะเข้าถึง เอช วัน color red อ่า tag p color อ่า เป็น orange อะไรแบบนี้นะฮะ มี background เป็นสีดำ อ่ะ กด save ดูนะ เห็นปะเนี่ย เราก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้ได้เหมือนกันในการพัฒนานะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เขามีแจ้งอะไร files in the public directory are served at the root path instead of public C S S main use C S S อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะย้ายมา อ่ะ แล้วก็เปลี่ยน ได้ไหมโอเค อันนี้กำหนด path ผิดนะครับ อ่ะ ได้ละ อ่ะ ตรงเนี้ยก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนจะใช้เป็นตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ได้หมดในการพัฒนาเว็บนะฮะ เอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวเขามีไฟล์ ซี เอส เอส อยู่นี่หว่า <laughs> โอเคนะฮะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน การใช้งานเครื่องมือต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นั่นเองนะครับ ก็ยังไงอยากจะฝากทุกคนนะครับว่าใครมีปัญหาจริงๆอ่ะมันมีวิธีแก้อยู่ แต่ว่าก็ตามที่บอกว่ามันอาจจะยุ่งยากสำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าใช้เป็นเครื่องมือตัวอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไป fix แค่ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมีหลายวิธีนะครับ โอเค ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ